วัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายบ่ว่าหญิงหรือชายหรือชายเท่าๆแก่แก่ผู้เป็นผัวเป็นเมียพระสงฆ์องค์ชีทั้งนักปราชญ์มีที่บัวชาแล้วฉลาดทั้งบัณฑิตนักปราชญ์มุขาจากตลอดทั้งเจ้างานสาธาเจ้าภาพฉันเครือวันขอประกาศให้ทราบทุกตัวหัวคนฉันขอรับประกาศตนละกลางวงกลางงานขออาภัยเด้อทานเด้อทานทางไก่ทางไก่ลำว่านี่สิถือหัวใจของคนมันยากขอโทษเด้ออย่าเป่าพากันปากฟังให้ดีดีฟังให้มันเข้าที่ถูกตามระเบียบพากันฟังแม่นให้เรียบหน่อยใหญ่หญิงชายขออภัยเด้อนายเด้อนายอย่าสิว่าฉันบอกผู้อยู่ไกลหันลำให้พากันหยับออกมาสิกวดเอ็นพ่อฉันสิได้เบาไปกะไลอันลายอย่างทุกวันนี้แม่นมันต่างกะล่องกะลำต้องให้มีศีลธรรมสมบัติผู้ใหญ่ขอโทษเด้อขอโทษเด้อคุณผู้มาลำใส่ป้ามาลำไฟใส่คือรอแต่มือนี้ รอบ่แม่ลูกไส้เจ้ารอ อ่าสูงยาวเขาดีพออีแม่แล้วตบมือให้ ขอโทษเด้อคุณผู้มาลำใส่ ลำใส่เมื่อนี้ก็ได้ขออภัยเด้อนายเด้อนายการลำการล่องก่อนศาสตร์ประจานเดี๋ยวนี้รัฐบาลเมืองได้โดยชอบลำไม่ถูกระบบวัฒนธรรมลำก็ต้องให้ลำแต่ทั้งที่ถูกจนละตลอดการพูดการใส่ภาษาให้มีค่ามีค่ามีจ้ามีจ้าจังสั้นจังแม่นทุกวันนี้ประเทศไทยพร้อมแล่นขึ้นสู่ความดีเปลี่ยนไปน้ำทุกปีคำจาคำบอกขออภัยเด้อเจ้า เด้อเจ้าพวกนางฟังลำฟังลำพากระจดกันจำคำฉันประกาศเวลาเด้อเวลาฉันลำพาลำพาพิกะพิกกาสละอะสละอาเสียงสูงเสียงต่ำยาเฝ้าผ้าแม่ละกันนำเอิ้นดามาหลายผิดกฎหมายเอาซาเทเทผิดกฎหมายเอาซาเทเทการดาโพดาเมดาบารามาผิดกฎหมายแม่นอาญาทันละหูโทษยาว่าฉันแม่นเว้าโพดเว้าโพดเว้าของเว้ากับปัญหาเจ้าหานายหานายมาพบมาบอกสิจับเจ้าเด้พอไปปรับไปไม่ได้ได้ขอเตือนใจพวกท่านทุกผู้พากันรอแม่นฟังอยู่ยาเขียวยาเข็นแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังเว้นอยู่ดอกคุณพอรอฟังไปแม่นนั่นพอจักวางจักหูพวกเจ้าหน่าให้ดังไปขึ้นทางพวกเจ้าหน่าให้ดังไปขึ้นทางโง่เจ้าขี่ข้านยางข้านยางให้นางอยู่รอฟังแม่สิฟ้าไปอยากกินเขาง่ายแล้วตัว สีนานวลแขนส่วนไปก่อนเท่านี้นะเอาปรบมือให้หมอแคนในแม่เรียกตุนหมอแคนลงไว้สะก่อนเบาน้ำพอน้ำแม่สะก่อนเป็นยังไงล่ะ <laughs> อดเอาอดเอามาเอาบุญเอ้ยอ่อนซ้อนหมอแคนก็ได้หมอแคนก็หลบรอหมอลำไฟไส้ก็หลบรอโอ้ยรอบ่แม่ลูกไส้บูเจ้า กว้างสองได้เมื่อนี่ จ้า มักผู้ใดแน่ มักหมอแคนทั้งสองปาด แฟนขับหมอแคนกับโอ้สามคนหมอลำไฟยิ่งพร้อมขอบคุณในไลน์ค่ะ เอาขึ้นมายังมีเบาน้ำพอน้ำเมเฮาสะก่อนเนาะก่อนอื่นก่อนอื่นก่อนเสร็จไปหน้ามาหลังสิบนิ้วหน่อยๆแค่วันจันทร์กระจ่างกราบนมัสการไปทางพระเดชพระคุณเจ้าพระพระพระพรหมวชิระดิโลกเนาะค่ะเนาะ หลวงปู่ใหญ่เฮาแล้วกับพี่น้องสุขุสุคนที่มาร่วมการร่วมงานมาบุญ อาบุญ บุญวายสิมอีสานเนาะค่ะเนาะสิบเจ็ดถึงยี่สิบสามพฤศจิกายนค่ะพี่น้องสองห้าหกสิบหกถือว่าเป็นบุญใหญ่ค่ะพี่น้องเนาะบุญหลายจะได้พอบุญหน่อยบ่ได้เห็นมื้อนี้คือวันจันทร์กระจ่างกระใจจดจ่อค่ะมื้อนี้ไปล่ำทางบุญโคราชมื้อแรงล่ำหนึ่งทุ่มแต่ว่าขออนุญาตทางเจ้าภาพมาล่ำถวายเสียงทางวัดป่าแสงอรุณก่อนเด้อเจ้าภาพอย่าเป่าเขียวหมอลำเด้อสนอก ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆกันแล้วกันเด้อมื้อนี้เด้อต่ออายุไว้เนาะแม่เนาะต่อบุญไว้บุญอยู่ไสบุญอยู่ที่ใจ ใจเป็นบุญแม่นค่ะจิตเป็นกุศลเราย่อมได้บุญแม่นเฮาสินั่งสินอนสิยืนสิเดินบุญจะต้องติดตามตัวเฮาไปตลอดเมื่อดังเฮาตามตัวจือจำคันเอาไว้เฮาทำบุญเอาไว้ท่านไปเป็นข้าวหอบัดยามตายหักสิพอไปรอท่าอยู่สวรรค์เด้อพี่น้องเด้อสาธุน้ำพี่น้องทุกท่านนะคะสาธุสาธุสาธุ กินบ่บกจกบ่หมดร่ำรวยร่ำรวยรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งขึ้นไปนะคะ โอ้ย ละบุญเอ๋ย บุญพลาที่พี่น้องได้เคยสร้าง จงมาเป็นหนทาง พาพี่น้องได้เที่ยวไต บุญจงเป็นบันได พาพวกญาติเด้อพี่น้องได้ทำสร้าง แต่ส่วนบุญ หนุนนำพา โอ้ย โอ้ยน้อง โอ้ยนา นา ละนา เออนี่ล่ะพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าศรัทธาคือคำมั่นใจมโนคือความเสื่อโนเมโน เจ้าท่านป่าและก่อนเนื้อเกลือก่อนกะว่าทานแม่นเจ้าท่านดอกไม้เทียนถูกมาลา บูชา พระไตรรัตน์หน่วยมานี่นอดวงแก้วมือนี้มาโนมาแล้วมือนี้มา โนมาแล้วมาเห็นกันนี่คือเก่า เครือวันหลานหมู่เจ้าโอ้ยมาแล้วอีพ่อลุง ฝากลูกสาวในเด้อแม่เด้อเครือวัดจันกระจางเด้อผิดตกขออภัยผิดใจขอโทษนะคะ ฝากไว้น้ำออกอกอ้อมใจพี่น้องสุขุสุคนมีงานเอื่นหาเอื่นใส่ใดเนาะค่ะเนาะ ลาสาธุเด้อถือว่าเป็นเจ้าภาพน้องกันสุขุสุคนเด้อ ลาสาธุเด้อ ลาพันพี่น้องนอนหลับให้เจ้าได้น้องเงินหมื่น ลาสาธุเด้อ ลาพันพี่น้องออกจากบ้านให้เจ้าลมเด้อภูมิทรัพย์ ยามนอนหลับให้ฝันเห็นเลขสามตัวไทย ได้บ่ล่ะแม่เก้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ งวดงวดนี้บ่ได้งวดหน้าให้ได้เด้อได้รางวัลที่หนึ่งเด้อสาธุ ยามนอนหลับให้ฝันเห็นเลขสามตัวไทยให้ได้บายเงินล้านได้ทำงานมีตำแหน่ง สนุกนอนนับแบ่งเวลงเศร้านับแต่เงิน แม้นต้องการสิ่งใดให้ สมปรารถ จงแคล้วคลาดโพยภัย ให้หลีกหนี ให้สุขสมชุ่มชื่นรื่นรื่อดี ชั่วชีวิตอย่าพบผ่านมันผจญ ให้พี่น้องที่มาไหว้สิมอีสานมานี่สุขสมหวังทางเครือญาติ สิ่งที่คาดคิดไว้ให้ได้พ้นเทวดา ฟ้าดินช่วยบันดล ให้กุศลผลบุญคุณนำ พา ให้เจริญเด้อก้าวหน้าสุขีเด้อทุกท่าน ให้พี่น้องสุขสำราญตลอดไปเด้อทุกท่าน ได้เงินล้านสาธุ ได้เงินล้าน มีเงินล้านใส่กระเป๋า สุคนเด้อ โอ้ยน้องโอ้ยนา นา ละนา สาธุสาธุสาธุกินบ่บกจกบ่มืดให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยมีอายุวันนะสุขะพละคิดหยังไกได้นั่นเด้อแม่เด้อคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเงินไหลกองทองไหลมาเด้อ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ก็ยิ่งได้นะคะสะสมบุญไว้ให้ร่ำรวยสุขสุขคนค่ะสาธุ ละฝากเสียงลามเตรียมตัวฟอดเด้อแม่บัดนี้เด้อ ละฝากเสียงลามมาถึงท่าน กราบลงตักงามงาม สถาทานผู้เชียร์ซอย หมอลำใหญ่และรุ่นน้อย ท่านเคยจ้างมาซอยเชียร์ ละเข้าต่อไป คงได้รับความเอื้อเฟื้อจากทานอยู่คงเดิม โปรดส่งเสริมหมอลำกรอนหมอลำแค้นหมอลำประยุกต์ศิลปะอีสานของเฮาไปนานๆในคุยสาน ของเฮา ไว้ เอายาวไอพี่หมอแค้นบ่นี่ สู้สู้ เอาใจสู้หมอแค้นแม่จ๋าเอาลูกขึ้นฟ้อนมาบุญน้ำกันได้บ่นี่นะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกท่านนะคะ มีแต่ผู้สาวด้วยนี่หน้าเวที ผู้สาวสำน้อย ผู้สาวอายุเหลือหน่อยเสียอายุยืนไปข้างหน้า นี่แหละเพิ่นว่าผู้ใดหาวผู้ใดมวนผู้ใดซื่นผู้นั้นเสียอายุยืนผู้ใดโศกผู้ใดเศร้า ผู้ใดนั่งกอดเข่าผู้ใดนั่งคำข้าง ระวังผีปราสาทกับโรคตับโตสิมายาม สมมติเกิดยากตายไว้ เออจะได้ทวารสั่นโรคตายไว้ไตไว้ เออเมื่อวานนี่บ่ล่ำเครือวันโทรไปหาพ่อหักอยู่ทั้ง บัดโคกทาย่ามมือเศร้าเว้าอยู่ดีๆแม่เอ้ยย่ามมือเที่ยงพอเฮาไปแล้วว่าซั่นโอ้ยอันนี้จังสังขารสังขารสังขาราบ่มีของเฮาจักอย่างเนาะค่ะเนาะสังขารที่เพิ่นมาเกิดผู้จักแต่มือเกิดมือตายบ่รู้เพิ่นก็ยังว่าความตายนี่แค้นข้อสวัสดยางตื่นมือเศร้าเห็นหน้าจังว่ายัง เพราะฉะนั้นเฝ้าสะสมบุญไว้บ่ฮู้ว่าสิไปมื้อใดเนาะแม่เนาะเออบ่มีไผในมุมคำว่าตายเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะคะ เอาเจ้าบ่แค่เจ้าเริ่มเดาแย่เดาแย่ไปตะยกนี่โลด เอาอัน ลำลำนี้ลำลำนี้ไม่ดีดีที่สัวหาได้สัวหานั่นก็บ่ดีหาได้ดีหานั่นก็บ่สัวก็บ่เศร้าเด้โอ้น้อพี่น้องเอ้ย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 นะลุงเด้อ หมอลำของแท้ต้องมีเด้อลุงเด้อแม่เอ้ยคันว่าเด้อลุงเด้อผู้ใดก็อดบ่ฟัง เอกลักษณ์หมอลำ เอาอันนี้พ่อข้าวเลี้ยวพ่อข้าวแล้วสันจอนก่อนนำพ่อข้าวแล้วสันจอนก่อนนำมาบอกแค่ในจำอมเท่าเผาไปละหุยเอวเจ้าได้ย้อนใส่จังหวะเอวเจ้าได้ย้อนใส่จังหวะให้มันเป็นสร้างสะ สร้างสะ สร้างสะสร้างสะสร้างสะ พอแค่นเอวดีบ่แม่ พอแค่นหน่อยกำลังเป็นตาหัก เอวดีๆจากค่ะอีแม่เราเอาเงินมาติดถึง สร้างสารก้องกันหันเจ้ามาหาผู้ฟังริมห้านริมห้านละสนใจแน่บ่แฟนบ่รอก็งานประสันจ้องบ่ตาผู้นั่งอยู่นั่นนานั่นนายาองค์คือลายสมสายพันแก่ละแม่นแฟนไปนอขอยืมเมาจากขึ้นเด้อพี่ขอยืมเมาจากขึ้นเด้อพี่เวนใส่มือนี่ใจน้องมากลายพี่ชายไม่แฟนหรือยังพี่ชายไม่แฟนหรือยังน้องเป็นมาครั้งแรกตอนสบตามันปวดอุรามามองเห็นเธอน้องมือเฝ้ามองต้องใจนะน้องมือเฝ้ามองต้องใจแล้วทำไมพี่จะไม่มองมา วันพี่เอมาจองเถิดนะ วันพี่เอมาจองเถิดนะ พี่จะสาวลำยังว่างรักพี่น้องยอมเปิดหนทางรักพี่น้องยอมเปิดหนทางไม่ให้พี่ว่าง มัดจำรอกนะ เอาฟอดหมอลำไฟไส้ฟอดหมอลำไฟไส้กับฟอดงามแม่ อีแม่ก็ลุกขึ้นฟอดตัวอายุเด้อแม่เด้อ แม่ปวดขาแม่นั่งยกมือได้บ่หลาวสันใดคือเก่า น้องเป็นหมอลำน้องเป็นหมอลำไม่เคยจะรำหรอกนะพี่จ้า รีบหาผู้ใหญ่มา รีบหาผู้ใหญ่มาเพื่อทำสัญญาส่วนเรื่องราคาน้องไม่เอาสนไม่เจ้าสาวหมอลำสนหมอสนไม่เจ้าสาวหมอลำสนหมอสีลำโลทายซ้ำได้หอมซองไอ้ฮักน้องว่าต้องห่วงแนวใดไว้ไปหาทำเวียกงานการสร้างนางสิไป ลำลองไปลำลองหามาเลี้ยงพี่มาแต่ทั้งไปพี่ใจมันสีตรงบอกโคตรโค้งมีไม่ใจสองบอกโคตรโค้งมีไม่ใจสองให้ประคองความรักฮักเดียวเพียงน้องรีบจองนะจ๊ะคนดีรีบจองนะจ๊ะคนดี ใจดีสีห้องหัวใจ ไว้รีบไว้ ไว้รีบไป สนไม่หัวใจไม่ช้ำคือชายจะหาว่าใจดำนะคือชายจะหาว่าใจดำเข้าลงจำน้ำมังสี่ห้องหัวใจ หากใครได้ยินเสียงลำหากใครได้ยินเสียงลำรีบนำบัตรประจำตัว ไม่ต้องกลัวเงินทองค่ารองของมันเพียงประชาชนประกันเพียงประชาชนประกันเงินทองของมันไม่สำคัญอะไรเงินทองของมันไม่สำคัญอะไร มวนจะหน่อยบ่แม่ขันมวนขอเสียงหน่อย สุดยอดอายุมันปนยืนนะแม่เด้อ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นไผ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นไผหากสนใจเราไว้หน่อยนะหากสวนเชิญมาไม่เกี่ยงหรอกนะค่าดองค่าต้องการเพียงสองน้องขอรับรองด้วยใจจริงๆด้วยเกียรติของลูกผู้หญิงน้องขอรักจริงไม่มีเปลี่ยนแปลงขอรักจริงไม่มีเปลี่ยนแปลงคันรักกัน จริงแท้ รักกันเด้อแม่นจริงแท้อายาฉันแท้ต้องแน่เด้อพี่เอากับสาวหมอลำผู้นี้ กับสาวเครือวัลย์น้องนี้สิพาพี่เบิ่งสาววันคันได้เป็นละบัวเมียเปียปัน ได้เป็นละบัวเมียเปียปันน้ำพึ่งพระจันทร์ที่ส่วนไอ้โดดดื่มเอาให้ลืมละพะลุงแม่ป้าแม่ป้าไอ้แม่ป้าแม่ป้าเห็นป่าแม่นพอเคิงแก้มเบิ่งซึ่งเจทั้งน้องบอยแก้มเบิ่งซึ่งเจทั้งน้องบอยพระโสนอย่ารอให้จองไว้จองไว้จองไว้ ให้จองไว้ เอาเครือวันฝากเสียงฝากเสียงไว้ พอเป็นสังเขปเนาะเอาเต้ยอวยพรพี่น้องกันแล้วกันหามองปงมองลงเต้ยเซินส่วนพี่น้องไปเที่ยวงานใหม่ขอนแก่น แล้วก็เต้ยอวยพรหามองลงให้มาลองไปซ้ายขึ้นน้ำรูปละลอจังสิวโอ้ยอ่อนซ่อนหลายเนาะแม่เนาะ
ในสนองกันได้ไหม
เกี่ยวแท้ที่แม่หนาเวทีเด้อ
เจ็ดมือ วันที่ยี่สิบสาม
ขอนแก่นละเป็นแดนสวรรค์ขอนแก่นละเป็นแดนสวรรค์เป็นเมืองสำคัญของภาคอีสานมีของวัตถุโบราณมีของวัตถุโบราณผู้คนเก่าขานคือพระธาตุคำแก่นขอเชิญพี่น้องแฟนๆเชิญพวกพี่น้องแฟนๆมาเที่ยวขอนแก่น
มีแต่เต้
แดนงาม
มีแต่ขอรอแชร์เลย
ศูนย์กลางของภาคอีสานศูนย์กลางของภาคอีสานเที่ยวเทศกาลสิ้นมีผ้าไหม ส่งเสริมประเพณีไทยส่งเสริมประเพณีไทยผูกจิตผูกใจและไปผูกเสี่ยวอีสานฮักเดียวใจเดียวขอนแก่นฮักเดียวใจเดียวเชิญไปผูกเสี่ยว เชิญไปเที่ยวงานไหม
คือการมาขึ้นกับมือมือขึ้นกับไม่ยังนี่ล่ะ
ก็สิไปเที่ยวงานใหม่มาบุญไหวสิมสกอนโนแม่เนาะไหวสิมอีสานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปกปักรักษาคุ้มครองให้ร่ำรวยให้เจริญสุขภาพแข็งแรง
ใส่ก็ไม่ค่อย
โอ้ยอ่อนซ่อนผู้สาวสำหน่อย
สิบวัดสะพาน
นั่งฟังดี
วัดแสงทองเรียนอยู่มขวาละกองในกองกองฟ้า
ดี อ่อนซ่อนได้หมอลำหมอลองอ่อนซ่อนได้หมอลำหมอลองเสียงดอกคุณมันอยู่กลางทงกลางทงละกลางทงกลางทงวิกลางทงละกลางทงกลางทงให้ประสงค์ฉันไปเที่ยวเล่น เห็นแล้วบ่ยังเมื่อล่องมาจากเทือเบิ่งดูขอนแก่นมาเบิ่งจากเทือเบิ่งดูขอนแก่น มาเบิ่งจากเทือเบิ่งดูวัดป่าแสงอรุณ มีแตะมองสวยงามอ่อนซ่อนหลายเนาะค่ะเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
สถานที่ก็ร่มรื่นร่มเย็นขนาดอยู่ในเมือง
สภาพ
พี่น้องมามองนี้แล้วสุขกายสบายใจนั่นคือบุญค่ะ มาเบิ่งจากเถือเบิ่งดูขอนแก่น
เครื่องเสียงมาซอย
ย่านแต่มีแฟน หมอลำหมอแคน
ซื้อไม่นะครับ
เด้อ
ซื้อไม่มาสามแสนกว่า
เมืองขอนแก่นเมืองบ่อแคนแดนหมอลำ
โอ้รับงานได้หลายแล้ว
คนขอนแก่นไม่ขาดแคลนนะคะขอเสียงคนบ่ขาดแคลนแน่
เราออกมาสายไหม พวกโดมเนี่ยกับแม่น
พี่น้องบ่ขาดแคลนหมอลำกับบ่ขาดแคลน
เดี๋ยวออกไปโรงงานใหม่อีก
เอาเต้ยไว้พรมาเนี่ยปัญหาเต้ยเส้นส่วนมาเที่ยวงานใหม่ซื่อๆอดเอาเด้อหมอแคนเด้อ
อันนี้ผมมันเวทีมันผมรับ
ดิฉันจะขอไว้พร
ไปทำงานออกไง
ดิฉันจะขอไว้พรจะขอวิงวอนเทพไทยขอให้สมหรือไทยที่ท่านมาให้คำปองขอให้มีเงินทองทรัพย์สินเนืองนองก็มากล้นเทพเจ้าช่วยดลให้ทุกทุกคนละจงมีพลังทุกทุกคนละจงมีพลัง เอามีพลังสู้ต่อไปค่ะสู้ๆฟ้อนแล้วผู้สาวสักหน่อย
แม่น
ฟ้อนงามงาม
ยังมาแรกแห่งหลาย
เอาฟัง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 พรเอาฟัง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 พรฟังหมอลำก่อนแบมอ่อนส่งมา ทุกท่านปราศจากโรคา ทุกท่านปราศจากโรคาสมปรารถนาด้วยกันทุกคนสมปรารถนาด้วยกันทุกคน สมปรารถนาทุกคนทุกท่านเด้อคุณยายเด้อสาธุ ทุกคนมารวมทุกคนมารวมพบกันนี้ล่ะแม่นบั่นบอนก็อวยพรให้ทุกทุกท่าน อวยพรให้ทุกทุกท่านอายุยืนมั่น แม่นสู่คนอายุมั่นขวัญยืนเด้อ โอ้ยิ้มก็เป็นบุญแม่เอ้ยมายิ้มหวานแท้เนาะคนบุญนี่เนาะสาธุสาธุ อย่าโจรอย่าเจ็บอย่าไข่ อย่าโจรอย่าเจ็บอย่าไข่ เพื่อเพื่อให้ได้มีห่างให้โรคาสู่คนเนื้อทานได้เงินล้านใส่กระเป๋ามีเงินล้านใส่กระเป๋าดอกนานี่นะละคนไทยนี่นะนี่นะละคนไทยนี่นะให้ให้โรคาสู่คนเดือ ให้อยู่ดีมีชัย มีอายุวันนะสุขะพละสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนเด้อ สาธุสาธุ
โอ้หลวงพ่อแจกเงินแล้ว
นมัสการเจ้าค่ะ สาธุ
หลวงพ่อแจกเงินแล้วหลวงพ่อ อาจารย์ <laughs>
สาธุเจ้าค่ะโอ้ยนี่แหละผู้ดูแลหมอลำดีดี อาจารย์สมัยเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาวันนี้ให้หมอลำไปไส้ขึ้นน้ำเนาะค่ะเนาะสลับสับเปลี่ยนแต่ว่าหมอ